สวัสดีครับ ผมนายณภัทร รัพนกุล ม หกทับสอง เลขที่ สิบสาม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องพระยากัลยาณไมตรี พระยากัลยาณไมตรีหรือฟรานซิส บีแซร์ เป็นบุตรเขยของวูดโรว์ วิลสัน อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เกิดเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ที่รัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกา ได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และได้เป็นศาสตราจารย์วิชากฎหมายของวิทยาลัยนั้น หลังจากนั้นก็ได้รับราชการในประเทศไทยในตำแหน่งที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศ ดร.แซร์มีบทบาทสำคัญในการปลดเปลื้องข้อผูกพันตามสนธิสัญญาเบาว์ริงที่ไทยทำไว้กับประเทศอังกฤษในรัชกาลที่สี่ และสนธิสัญญาลักษณะเดียวกันที่ไทยทำไว้กับประเทศอื่น ซึ่งไทยเสียเปรียบต่างชาติอย่างมาก ดร.แซร์ได้มีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญชื่อว่า Outline of Preliminary Draft เมื่อดร.แซร์ได้เข้าประเทศไทยแล้ว พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนประเทศไทยไปเจรจาขอแก้สนธิสัญญากับประเทศในยุโรป ดร.แซร์เริ่มออกเดินทางไปปฏิบัติงานในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยการเจรจาเป็นไปได้อย่างยากลำบาก โดยเฉพาะการเจรจากับอังกฤษและฝรั่งเศสซึ่งพยายามรักษาผลประโยชน์ของตน แต่เนื่องจากดร.แซร์เป็นผู้มีความสามารถทางการทูต และด้วยการที่ท่านเป็นบุตรเขยของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา จึงทำให้การเจรจาประสบความสำเร็จ ดร.แซร์กลับไปสหรัฐอเมริกาแต่ก็ยังยินดีที่จะช่วยเหลือประเทศไทย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน ดร.แซร์ได้ถวายคำแนะนำต่างๆ และยังได้ร่างรัฐธรรมนูญถวายให้ท่านพิจารณาด้วย จากคุณงามความดีที่ดร.แซร์มีต่อประเทศไทย จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยากัลยาณไมตรี และต่อมารัฐบาลไทยก็ได้ตั้งชื่อถนนข้างกระทรวงการต่างประเทศ ชื่อว่าถนนกัลยาณไมตรี พระยากัลยาณไมตรีได้ถึงแก่อนิจกรรมที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า อายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี